ไปฮานอยหรือโฮจิมินห์ เอาจริงๆว่าที่ชิปไปแข่งมาชิปยังจำไม่ได้ชิปแข่งเมืองอะไร เขาให้ไปสิบสี่วันอะมันแข่งประมาณครึ่งหนึ่งมั้งแบบเหลือเวลาเที่ยวอีกเยอะเลยอะเจ็ดวัน ชิปอยู่โรงแรม ทั้ง ทั้ง season อะเพื่อนไปเที่ยวแบบทั่วทั่วเวียดนามอะชิปนอนอยู่นั่นอะเดินวนในโรงแรมแล้วก็ใช้ทุกอย่างในโรงแรมคือแบบอยู่ในโรงแรมอะฟินจัดอะความสุขของฉันคือการไม่ต้องเจอผู้คนเยอะแยะ
Are you the hunter or the prey?
<laughs> อุ้ยเดี๋ยว โอเค อุ้ยเดี๋ยว สวยจัด Solo queue <laughs> What the fuck <laughs> อะไรของเขา อุ้ย อุ้ย แรงจัง หาค่าโดนแดก <laughs> คาวบอยมาแล้วหาฮ่า ขอเพนต้าได้ไหม ขอเพนต้าหน่อยดี แม่ง ไปไหนวะ นี่หมอไฟกูไปแล้ว <laughs> เพื่อนใจเย็น อันนี้โยนปะ <laughs> อู้แปลก แปลกๆแล้ว <gasps> การโยนครั้งยิ่งใหญ่ นี่โยนแบบไม่มีใครห้ามใคร วันวีไฟ <laughs> รอด้วยพี่ มันยากมากที่คุณจะเล่น League of Legends และจะไม่โยน เออข้างหลังโดนปิดอ่ะเพื่อน อืม จีจีครับ เปลี่ยนภาษาไม่ได้อีก ตานี้เราโยนไปกี่รอบแล้วเนี่ย คือถ้าเราไม่โยนอ่ะ มันน่าจบไปนานมากแล้วอ่ะ เฮ้ยกดได้แค่สามคนว่ะ เปิดแรงด้วย Emerald C โอ้โหทุกคน ชิปกลับมาเป็นปีศาจ Emerald อีกครั้ง แล้วก็ได้กุญแจมาเปิดกล่องด้วย ขออนุญาตเปิดกล่องทอง ชิปได้ skin บิดแข่งเยอะมาก